ไหน
เต็มหัวมามีเลย
อุ๊ย
มันไม่กัด
มันไม่กัดหรอกมันจับเฉย
มันจับแต่มันน่ารักอะ
มันไม่น่ารำคาญ มันน่ารัก
มีบอกมันน่ารัก
อันนี้คืออะไรนะป้อม ตัวเนี้ยตัวเต็มวัยเขาเรียกว่า
Black Fly
อ๋อ bacteria fly ไหนป้อมลองพูดเหมือนบะหมี่สิ
แบ็คโชเยอร์ไฟ
What is this?
Black Fly
Bacteria fly. Black แปลว่าสีลาย
สีดำ
อ๋อสีดำป้อมเก่งมากเลยอ่ะ
Black
แล้ว fly อ่ะมันมี
Black
fly แปลว่าอะไร fly
โอ้ย
You can fly
Yeah.
ทำละเออแปลว่าอะไรอย่างนั้นแปลว่าอะไร
จ้า
fly
ตัวบิน
บินใช่ใช่ แล้ว black fly แปลว่าอะไร บินดำเหรอ
ดำดำบิน
ย
อ๋อดำบิน โอเค อันนี้แปลว่าแมงดำบิน
บินดำไม่ได้
แล้ว soldier แปลว่าอะไร soldier บามี What does it mean soldier?
ใช่หรือเปล่า มา
Soldier.
สิ
ตัวแมลง
Soldier แปลว่าทหาร
เหรอ
อันนี้เป็นนักรบสีดำ
อ๋อ
บิน
เพิ่งรู้
เกาะเต็มตัวเลย
โอ้โห มันเกาะเต็มตัวพี่มีเลยอ่ะ
อาหารแมลง อาหารแมลงอะ
พี่มียืนตรงนี้ถ่ายรูปหน่อย มันเกาะเต็มตัวพี่มีเลย ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ ถ่ายรูปหน่อย เข้าไปอีกนิดนึง โอเค อยู่นิ่งๆนะ ไข่แมลงวันลาย
มันไม่ค่อยเห็นเนี่ย
เต็มไปหมดเลยนี่ เป็นก้อนเลย ไข่เป็นก้อนเลย นู่น นู่น
อ๋อ อันนี้แมงวันลายตอนที่เป็นหนอนใช่ไหม
ตัวเต็มวัยครับ
อันนี้คือไข่ใช่ไหม
ก็เคาะ แล้วก็เคาะ
จ้ะ
ใช่ครับ ไข่มัน เดี๋ยวเราก็เคาะ เคาะ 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 มันก็จะร่วงลงมาตรงนี้
จ้ะ
แล้วเราก็เก็บไปฟัก
อ๋อ นี่แมลงวันลายตอนเป็นหนอนใช่ไหม
เป็นตัวเต็มวัยครับ
ตอนเป็นตัว
ใช่
ตอนเป็นตัว
แมลงวันลายนี้อยู่ที่ไหน อยู่ฟาร์มไหนเนี่ย อยู่ที่โกมีฟาร์มใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค โกมีจะเข้าไปไหมครับ
ไม่เอา
ป้อมพาโกมีเข้าไปหน่อยดิ
ไม่เข้าไปไม่เข้าไปกลั
งั้นโกมีอยู่ข้างนอกนี่แหละ
วมันกัด
ผมมันไม่ค่อยจับมามีเลย
ฉีดน้ำหน่อยดิ
ฉีดเลยเตรียมฉีด แล้วจะไปส่ง
จักรเดียมไหมดูดูมามีดูมีดูจับมามีอีกแล้ว จักรจี้เหรอ
ใช่
ดูติดพ่อเต็มเลยเห็นปะ
อ่ะติดป้อมเต็มเลย
ในตะกร้า
มันทำอะไรป้อมอ่ะ
ในตะกร้า
มันจับเฉย
มันก็มุดออกมาทุกวันเนาะ
ใช่
ครับออกทุกวันนี่ถ้าไม่ได้มันออกมาทุกวันทุกวัน
มุดออกมาจากตะกร้าทุกวันเลย แล้วก็มาจับ
อุ้ย
แล้วก็บินบินแล้วก็ ที่แสงนี่แหละมันจะมาที่แสงนี่แหละเนี่ย
เราจับได้แล้ว
โอ้จริงโอ้ไปแล้ว
นู่น
ตัวเดียว
ว้าว
ดี น้องช่วยป้อม
เดี๋ยวมันก็จับอีก จับ
นี่คือบ่อบินของแมลงวันลาย
จ้ะ
อ่ะ ป้อมนี้คือ วางไข่
ใช่
ที่วางไข่
จ้ะ
มันจะไข่ตามซอกนี้แหละตามซอกเนี่ยวางไว้ก่อนครับยังกำลังอยู่ในขั้นตอนของการไข่
สอบ
นี่ใช่ไหม
จ้ะ
นี่ เนี่ยวาง ที่ไม้นะคือที่วางไข่ทั้งหมดเลย
เอ๊ะ
เสร็จแล้วก็มันก็จะจับเต็มไปหมดเลย
จ้ะ
เนี่ย ถ้าไม่มีพวกนี้มันก็จะบินมันไม่มีที่จับ
เราไม่เห็นแมลงวันลายตัวเยอะมาขนาดนี้เลย
นี่
ตามกระตาก็จับ
ที่ มุ้งที่อะไรก็บินเต็มไปหมดเลย พอเขาไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะ
อุ้ยอีกตัวหนึ่งเป็น
ตายเนี่ยอยู่กับพื้นใช่ไหม
สีฟ้า
ใช่
ตายอยู่กับพื้นเสร็จแล้วก็
จ้ะ
เราก็กวาด
กวดเอา
รวมกัน แล้วก็เอาไปบดเป็นผง
อ๋อ
จ้ะ
เมื่อวานนั้นเป็นอันใหม่ใช่ไหมอันเนี้ย
พอบดเป็นผงแล้วก็ เอาไปผสมกับ เปลือกกุ้งเปลือกปูเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ให้ไก่กิน
จ้ะ
ก็เสริมแคลเซียมเสริมไคตินโปรตีนอะไรก็ว่ากันไป ทีนี้ นี่มันจับกล้องเต็มหมดเลยต้องดูดิ
คันจังเลย
มันจักกระเดียไม่เฉยมันไม่คันหรอก
มันออกมาจากตรงไหนเนี่ยมันออกมาจากในนี้
นี่
อ๋อ ป้อมเอาอะไรใส่ในตะกร้าไว้อะ
แมลง
อ๋อเอา
อันนี้คือนิ่งหมดแล้ว
ดักแด้
ใช่
ดักแด้อยู่ในนี้
จ้ะ
ในหนึ่งกะละมังก็มีประมาณนี้
มันก็ยังมีไข่อยู่
ทีนี้เราใส่ตะกร้าหนึ่งใส่สองไอ้นี่ สองกระบะพลาสติกนี้
ใช่
เสร็จแล้วก็ตรงนี้มีก็เยอะนะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 5 6 10ประมาณ100กว่าตะกร้า100กว่าตะกร้าก็คือ200กระบะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้มี
กับ กระบะหนึ่งก็ประมาณ2โล3โล
โอ้2-3 โล
3โล
ครับ
3โล เป็นเท่าไหร่อ่ะ
ตะกร้าละ6 โล ตัวแมง
เออ6 โลก็เมื่อกี้100นั่นก็600 โลเลยไง
จ้ะ
มันก็บินออกมาเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
บินออกมาเรื่อยเป็นตัน ก็ไข่ออกมา เอาไข่แล้วก็เอาไปวนไปฟักไป ใช้งานหมุนวน โอ้สวัสดีครับก็มี ฮัลโหล โอ้ดูดิจับบน นี่ด้วย
แต่คนเล็ก ดูมันไข่ไปทั่วเลย
ไข่ไปทั่วประเทศเลย